แม่ซื้อ ชื่อที่หลายคนเคยได้ยิน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้ว่าคือใคร แม่ซื้อแต่ละคนมีชื่อเฉพาะตามวันเกิดของเด็ก เช่น เด็กเกิดวันอาทิตย์ จะมีแม่ซื้อชื่อ แม่ทองสร้อย เด็กเกิดวันจันทร์ จะมีแม่จันดี และชื่ออื่นๆ ที่ถูกกำหนดไว้ในตำราโบราณ ขอเชิญแม่ทองสร้อยมาคุ้มครองลูกข้า
มีเรื่องหนึ่งที่คนโบราณเล่าต่อกันมา เด็กชายวัย2 ขวบที่มักจะพูดคนเดียวอยู่บ่อยๆ พ่อแม่ก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา เด็กเล็กชอบจินตนาการ แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกคือ เด็กชายคนนั้นมักจะพูดว่า แม่ทองสร้อยบอกว่า อย่าออกไปตอนเย็น ทั้งที่ไม่มีใครในบ้านชื่อทองสร้อย คนโบราณจึงมีข้อห้ามว่า ห้ามพาเด็กออกจากบ้านตอนพลบค่ำเพราะเชื่อว่าเป็นเวลาที่สิ่งลี้ลับออกมาเดิน และแม่ซื้ออาจไม่สามารถปกป้องเด็กได้เต็มที่ บางสิ่งที่มองไม่เห็นก็อาจมีอยู่ในความรู้สึกของคนที่รักลูกอย่างสุดหัวใจ